เอาละค่ะแล้วก็มาเจอกับพี่รินอีกแล้วนะคะ แล้วก็คลิปที่แล้วเราคุยกันเรื่องสินเชื่อ การแบบว่ากู้ธนาคารอะไรค้างกันอยู่ วันนี้เราก็มาถามกันต่อ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ก่อนจะถามกันต่อ เราเปิดบ้านแล้วยังให้ลูกค้าดูอ่ะ
ใช่ นั่นคือประเด็นที่สำคัญที่ต่อเนื่องจากการที่ลูกค้าเนาะโทรศัพท์
โทรศัพท์ใช่
อ่าโทรศัพท์มาถามเรา
ค่ะ
ว่าเราเตรียมตัวอะไรบ้างบอกอะไรไปบ้าง คราวนี้สมมุติเราบอกข้อมูลไปแล้วคร่าวๆเฮ้ยอยากมาดูบ้านน่ะ
ค่ะ เออ ไออันนี้สำคัญนะ การที่พูดให้ลูกค้าถึงขนาดมาดูบ้านนี่ก็คือว่าบอกให้เขารู้แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขาแบบว่าเฮ้ยมีความเชื่อว่าฉันอยากได้บ้านหลังนี้
ถูกต้องค่ะอ่า
อ่า ค่ะ
คราวนี้เวลาลูกค้ามาดูบ้านสิ่งที่ลูกค้าจะถามเราเนาะบอกทางหน่อยสิคะไปยังไง
อืม
เราต้องบอกทางได้อย่างแม่นยำและถูกต้อง
ค่ะ
ถ้ามีเทคโนโลยีในการไลน์ก็ส่งแผนที่ทางไลน์ได้เลย
อ๋อค่ะ
อ่า เวลาลูกค้ามาถูกปุ๊บสิ่งที่สำคัญเขาก็จะต้องให้เราเปิดบ้านให้
อืม
ต้องมีการนัดกัน ถ้าเราถือกุญแจบ้านของเจ้าของบ้านอยู่
ค่ะ อ๋อ
เราก็นัดโดยตรงได้เลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า
ค่ะ เจ้าของบ้านจะมาด้วย
เจ้าของบ้านก็อยู่ เจ้าของบ้านอยู่บ้านหลังนั้น มีสองประเภทนะ
อ๋ออ๋อ ใช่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 
มีสองประเภทนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ประเภทแรกเจ้าของบ้านยังอยู่บ้านหลังนั้นที่ขายกับประเภทที่สอง
ยังอยู่บ้านอ่า คือเป็นบ้านเปล่า
อ๋อเป็นบ้านเปล่า
อื
เราก็จะขออนุญาตถือกุญแจ
ม ค่ะ
เวลานัดหมายกับคนซื้อเรานัดโดยตรงได้เลยว่าอ๋อพรุ่งนี้เหรอคะสะดวกนี้ไม่สะดวกเวลานี้
จะได้เนาะอ๋อ ใช่จะได้บอกได้เลย
คุยกันได้เลยแต่ถ้าเจ้าของบ้านอยู่ต้องกลายเป็นนัดสามฝ่าย
อ๋อ
เราผู้ซื้อและเจ้าของบ้าน เพื่อจะถามว่าเขาสะดวกไหมถ้าเรากับคนซื้อ
อืม
อยากจะเข้าไปดูตอน
เข้าไปดูเนาะ
หกโมงเย็นน่ะ พี่กำลังอยู่ในธุระส่วนตัวอะไรกินข้าวกับที่บ้านกันอยู่ไหม
อืม
อารมณ์ประมาณนั้นแค่นั้นเอง
อืม อ่าพาไปรำไทยเก๊ก
อะไรประมาณนี้
<laughs> เนอไม่อยู่บ้าน
เพื่ออะไร เพื่อหาเวลาที่เหมาะสม คราวนี้
ค่ะ
เฮ้ย พี่ลินเราถ้าเกิดสมมุติลูกค้ามาดูบ้านแล้วเจอเจ้าของอะเจอไปเลยค่ะ เจอกันทั้งตระกูลได้เลย
อืม
เพราะอะไร เพราะเราเซ็นสัญไม่ต้องกลัว
เราต้องกลัวไหม
เพราะอะไร เพราะเราเซ็นสัญญาปิดไว้แล้ว
อ๋อพอเราเซ็นสัญญาแล้ว อ๋อ
คำว่าสัญญาปิดแปลว่า ต่อให้เป็นญาติเป็นใครของเจ้าของบ้านมาซื้อ
อืม
ต่อให้ไม่ต้องผ่านเรา เจ้าของบ้านต้องจ่ายค่านายหน้าให้เราทุกเคส
ก็ต้องจ่าย อ๋อ ดังนั้นสัญญาสำคัญมาก
สำคัญค่ะสำคัญ
เหมือนกับที่พูดไปตั้งแต่คลิปนู้นเลยว่าต้องมีสัญญาอ่า
อย่าถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานัดหมายแล้วว่าจะมาเปิดบ้านให้เขาดู
ค่ะ
เราก็ควรจะไปก่อนสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเพื่อ
เพื่ออะไรอย่างน้อยที่สุดเช่นอะถ้าบ้านถ้าบ้าน
เขียนคิ้วรอ
<laughs> อันนั้นแต่งตัวไปแล้วอะ
<laughs> อ๋อโอเคค่ะ
บ้านไม่มีใครอยู่
อืม
เปิดหน้าต่างบ้านให้เรียบร้อยให้ลมมันโฟลว์เพราะมันปิดอยู่มันอับ
อ๋อ มันอับใช่ไหม
อาจจะมีใบไม้กิ่งไม้อะไรกวาดนิดหน่อยเนาะเคลียร์ทาง
เออก็กวาดๆเนาะให้มันดูดีเนาะ
ให้ดูนิดนึง
เดี๋ยวมาบ้านร้างหรือเปล่าครับพี่ อย่างนี้หรือเปล่าเออเออ
อะไรอย่างนั้นใช่หลักๆคือกลิ่น
จับหน้าก่อนจ้ะ
การที่เราปิดไว้นานเนี่ย มันจะมีกลิ่นแค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วมันจะร้อนหรือเปล่า
อืม
ก็คือมาเปิดให้มันโฟลว์ขึ้นเท่านั้นเอง
อืมเออเหมือนที่เราไปดูบ้านที่เขาขายขายกันบ้านตัวอย่างเปิดแอร์รอเย็นฉ่ำ
อ่ะใช่ อันนั้นคือบ้านมือหนึ่งเนาะบ้านบ้านโครงการ
เออ อะไรประมาณนั้น
คราวนี้อันที่สองถ้าในกรณีที่เป็นบ้านที่เจ้าของอยู่อ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ค่ะ
ก็ยังอ่ะทำไมต้องมาก่อนพี่ลินสักครึ่งชั่วโมงก็อย่างน้อยที่สุดมาเพื่อเตรียมกับเจ้าของนิดนึงว่า
เออว่าอะไรยังไง
พี่ ลินขออนุญาตตอนคนซื้อมาพี่อยู่ได้นะไม่ห้ามแต่ขออนุญาตอย่าพูดอย่าตอบอะไร
อืม อืม
ลินขออนุญาตตอบคำถามลูกค้าถ้าลินตอบไม่ได้ลินจะหันหน้ามาถามพี่ให้พี่ตอบ
ตอบเอง เออคือพี่ไม่ต้องยุ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะการแทรกแซงและความหวังดีของเจ้าของบ้านมักจะนำพาไปสู่ความหายนะได้ในบางครั้งเช่น
อืม
คนซื้อจะชอบถามว่าเอ๊ะเวลารถผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันเสียงดังมากไหมตอนกลางคืนเวลานอนเจ้าของบ้านก็อาจจะจริงใจนิดนึงว่า
มีเด็กแว้นอยู่แถวนี้หนวกหูชิบ
อะไรประมาณนี้
อะไรอย่างนี้ เออ
ตรงๆไงคือจริงๆเราไม่ได้หลอกเขาแต่ลักษณะการพูดเราเป็นเซลล์เราจะมีศิลปะในการตกแต่งคำพูดเช่น
ค่ะ ให้ดีกว่านี้
พี่คะเรียนตามตรงเนาะบ้านเราติดถนนเนาะพี่เนาะ
อื
มันต้องมีบ้างเนาะว่ามันจะต้องมีเสียงอะไรเข้ามานะแต่วิธีการแก้ปัญหามันก็มีนะคะอยากจะเช่นสมมุติมันดังมากอาจจะแนะนำให้พี่ปลูกปลูกต้นไม้หรือการปิดหน้าต่างแล้วเปิดแอร์เนี่ยเสียงมันก็หายไปแล้วบางส่วน
ม เสียงดังบ้างอืม อืม ใช่ค่ะ
อารมณ์ประมาณนี้เห็นไหมคำพูดต่างกันกับการที่แบบว่าโหเด็กแว้นแม่งโคตรเยอะเลยผมนี่โคตรเบื่อเลย
อืม เออ
เห็นไหม
รำคาญแบบโอ้โหแบบว่าโอ๊ยตายแล้วฉันนอนเป็นสำคัญอะไรอย่างนี้เออ
จะเจอเยอะเจ้าของอยากช่วยเซลล์อยากช่วยขายอ่ะ
เอออยากช่วยขาย
เฮ้ยไม่ผิดไม่ผิดพี่แต่พี่ต้องเข้าใจว่าพี่คือเจ้าของบ้านพี่จะไม่มี
ใช่ เออ
skill การขายเหมือนเรา
ใช
ไปเตรีย่มไปเตรียมเนาะ
เตรียมนิดนึงอืม
อ่าอารมณ์ประมาณนั้นจ้ะ
ค่ะดีเลยอย่างนั้น
ไปก่อนเพื่อเตรียมพวกนี้แหละแค่นี้เอง
อ่าค่ะ
นะคะประมาณนี้
ค่ะ เออดีจัง
นี่ก็คือการเปิดบ้านสมมุติลูกค้าดูบ้านจบชอบอะทำไงต่ออะ
อืม เออนะคำถามนี้มาเลยชอบทำไงต่อ
ใช่ ชอบแล้วทำไงต่อ
แล้วทำไงคะ
ส่วนใหญ่เราจะต้องไปสู่ step ของการขอวางเงิน
วางเงิน
แล้วก็ทำสัญญาจะซื้อจะขาย
เหมือนเงินมัดจำ
ถูกต้อง
อ่าโอเค
ทำไมต้องวาง
เพราะ
ไม่วางได้ไหมอะคุณลิน
เออคำถามนะมันมานะ
ใช่ไหมคะทำไมต้องวาง
ไม่วางได้ไหมค่อยจ่ายรวดเดียวเลยอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนี้อ่ะ
มันเหมือนการปิดโอกาสปะ
การวางเงินมีสองมีสองเป้าหมายเป้าหมายแรกก็คือวางเพื่อเพื่อที่เราเนี่ยเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเนี่ยจะไม่ต้องไปขายคนอื่นต่อ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือล็อกไว้ให้คุณนะคะ
ล็อกไว้แล้ว
นะคะก็คือการจองนั่นแหละ
ค่ะ
อันที่สองก็คือคุณต้องทำสัญญาจะซื้อจะขายถ้าคุณต้องยื่นขอสินเชื่อแบงก์
อืม
เพราะว่าธนาคารจำเป็นต้องใช้เอกสารแผ่นนี้
อื
ในการประกอบการทำสินเชื่อให้คุณ
ม
ถ้าลูกค้าสนใจส่วนใหญ่ดินจะถามก่อนว่าขออนุญาตนะคะไม่ทราบว่าลูกค้าซื้อเงินสดหรือขอสินเชื่อค่ะ
อืม
ถ้าลูกค้าขอซื้อเงินสด เราก็จะขอวางเงินและจะได้นัดโอนต่อไปไม่ต้องรออะไรแล้วไงก็คือรอคุณพร้อมฉันพร้อมเจ้าของพร้อมก็โอนเลย
อ่า ค่ะ จะได้เคลียร์กันไปเนาะ
แต่ถ้าคุณขอสินเชื่อคุณจำเป็นต้องรีบทำสัญญาจะซื้อจะขายเพื่อเตรียมเอกสารชุดนี้
ไปให้ธนาคาร
ถูกต้อง ซึ่งหน้าที่นั้นเป็นหน้าที่โบรกเกอร์หรือนายหน้าอย่างเราในการเตรียมทุกสิ่งอย่างให้คุณ
อืม อ๋อหมายความว่าในกรณีนี้เนี่ยเราจะต้องมีหน้าที่ที่ต้องไปผูกเนื่องกับธนาคารด้วย
ทำทุกเรื่องยกเว้นเจ้าของบอกว่า
ยกเว้น
รินไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยวเจ๊จัดเอง
จัดเองเจ๊จัดเองอันนั้นก็ตามใจเจ๊
เออ อ๋ออุ้ยตายแล้วนี่คิดว่าแค่นายหน้านี่คือแบบว่าขายของจบได้ตังค์อืมไม่ใช่นะจ๊ะคุณต้องแบบว่ารู้ตั้งแต่การเปิดบ้านเส้นทางธนาคารแล้วก็
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้ยอาณาเขตรอบบ้านอะไรทั้งทุกสิ่งอย่างต้องรู้นะคะ
ทุกสิ่งอย่างเลยอะ นั่นแหละนั่นแหละเลยค่ะ
เออ
เนาะ
สมองมีรอยหยักเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
ใช่ไหม
จริง
โอเคไหมคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
step ในการที่เราจะต้องคุยกับลูกค้าหลังจากโอเคกับบ้านเนี่ยมันก็จะมี step ต่อมา
อื
ขั้นตอนการวางเงินจริงๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเพราะก็จะมีคนถามเหมือนกันว่า
ม ค่ะ
แล้วสัญญาจะซื้อจะขายนี่มันหน้าตายังไง
เออเราไม่เคยเห็นนะ
มันมีฟอร์มไหมมันมีแบบอะไรไหมตอบได้เลยค่ะไม่ต้องคิดมาก
ค่ะ
search Google หาฟอร์มจาก
อ๋อ
Google search ได้เลยแม่งออกมาพรึบ
พรึบเลยใช่ไหมคะ
โหลดอะไรก็ได้ไม่ต้องสนใจ
ได้ง่ายหมด อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นเราต้องเตรียมไว้ให้ลูกค้าไหม
เราเตรียมค่ะเราเตรียม
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นคำถามที่สมควรรู้เราเตรียม
อ่า เราเตรียมไว้เพื่ออำนวยความสะดวกแต่ถ้าเจ๊แกจัดมาเองก็ตามใจเจ๊แก
อืม ใช่ ก็ปล่อยเจ๊อื
อ่า
ม
ไม่มีอะไรมากเรายืดหยุ่นได้คุยกันได้เนาะ
ค่ะ อ่า ดีค่ะ
หลักๆคือเนื้อความใจความในสัญญา ว่าจะต้องโอเคทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
อื
เพราะผู้ซื้อบางคนก็อารมณ์แบบว่าอ๋อข้อความนี้ที่ฉันไม่รับ
ม
รับไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป่ลี่ยนคำนี้ไม่เอาเปลี่ยนเป็นอีกคำหนึ่งได้หมดแต่ให้อยู่ในสาระที่ผู้ขายก็ต้องโอเคด้วย
เออ ใช อืม ใช่
มันเลยเป็นการตกลงร่วมกัน นี่คือหลักการของสัญญาจะซื้อจะขาย
อ๋อ
แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะดาวน์โหลดแบบฟอร์มจะซื้อจะขายนี้ที่ไหนก็เข้าไปในเว็บไซต์ rin inspire dot com ได้
อ๋อที่เว็บไซต์พี่ลินมีพร้อมหมดเลย
มีให้โหลด ทุกสิ่งอย่างเลยค่ะแบบฟอร์มจะซื้อจะขายหนัง้สือมอบอำนาจอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องและนายหน้าจำเป็นต้องใช้สามารถใช้โหลดได้เลยค่ะโหลดฟรีได้เลยค่ะ
โอ ย อ๋อ ดีค่ะ ดังนั้นนะคะใครสงสัย Google หาไม่เจออะไรยังไงเข้าไปหาพี่ลินค่ะ
ได้เลย
พี่ลินเตรียมไว้ให้พร้อมหมดแล้ว
ใช่เตรียมในสิ่งที่จำเป็นเอาไว้ให้แล้วเนาะ
ใช่โอ้โหดีมากเลยอ่ะเพียบพร้อมมาเข้าเว็บนี้แบบว่ารู้เรื่องหมดเลยเว็บอะไรนะคะขอย้ำอีกทีหนึ่ง
ริน R I N และก็ Inspire ติดกันเลย I N S P I R E D
โอ
และ .com เลย้ค่ะก็พรึดเจอเลย
เลิศมาก เลิศเจอเลยนะคะ
โอเคเนาะ
มันเลิศตรงนี้นะ
ใช่ไหม
เออใครสงสัยใครงงอะไรยังไงเข้าไปดูเลย
อืม
นะคะแล้วก็เหมือนกับวันนี้เนี่ยพี่ลินเนี่ยให้ กระจ่างแบบความรู้แบบว่า
เนาะมาถึงสินเชื่อแล้ว
สินเชื่อแล้วและต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องอะไรเราไม่บอกเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีดีไหม ได้ติดตามกันเองแต่มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราสมควรรู้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก
ถ้าเกิดไม่ ถ้าเกิดไม่ดูผิดไหมคะ
ไม่ผิดแต่ว่าไม่ได้ตังค์นะขายไม่ได้อ๋อใช่ไหม
เออไม่ได้ตังค์นะขายไม่ได้ขายไม่รู้เรื่องนะรู้แค่เรื่องธนาคารค่ะเรื่องตังค์แค่นี้พอเหรอไม่ต้องมีรู้อีกใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้า
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว ติดตามกันคลิปหน้าค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ล
โอเค สวัสดีค่ะ
ิน